เขานะคะก็มีกล้อง 3 ตัวเนี่ยเหมือนกันเลยนะคะทุกคนแต่ว่าอาจจะมีฟังก์ชันที่ไม่เหมือนกันตรงนึงก็คือเป็น Cinematography และกลับมาที่ iPhone 12 mini ของน้อง R2 นะคะว่าทำไมถึงต้องซื้อแล้วแบบเฮ้ยมันแบบสปอยลูกไหมแบบคุ้มค่าไหม สวัสดีค่ะพบกับแม่หนูปากแดงอีกแล้วนะคะทุกคนวันนี้นะคะ เราจะมาทำ Vlog Day นะคะสำหรับคุณแม่ลูก 2 ก็คือวันนี้กิจกรรมเราก็จะเยอะมากเลยนะคะ เริ่มต้นจากตอนนี้นะคะ ใกล้ถึงโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์แล้ว เพราะว่าน้องอาทูนะคะ มีนัดฉีดวัคซีนนะคะกับคุณหมอเราก็จะไปแอบส่องน้องอามิด้วยเช่นกันนะคะ เพราะว่าน้องอามิเนี่ยก็มีนัดกับคุณหมอเหมือนกันเป็นการอัลตราซาวด์ครบ 22 week นะคะ ก็จะเป็นการอัลตราซาวด์ครั้งใหญ่วันนี้กิจกรรมเยอะมากจริงๆค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวจะไปแวะรับมือถือคือจองมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ ซื้อ 13 Pro Max ที่เขาลือกันว่าดีนักดีหนาเนี่ย มันจะดีขนาดไหนแล้วก็คุ้มค่ากับเงินที่เราเสียไปไหม
เก่งจังเลยนึกว่าจะลดลงอ่ะหัวตรงๆนะพี่โทเดี๋ยวไม่สูงนะเอาอีกเอาอีก
โอเคค่ะ เดินออกมาเลย
เดินออกมาเลย
รอ94 95
เหมือนรู้ตัวว่าจะโดนเจ็บตัวนะคะ นิ่งเลยอ่ะไม่กลัวเหรอ หนูไม่กลัวเหรอครับอ้าลูกอ้า
อ้ากว้างๆเลยครับ
อ้าลูกอ้า
อ้าใหญ่ๆเลย อ้าใหญ่ๆเลย นั่นแหละอ้า
โอ้ไม่ร้องเลยอ่ะ
โอ้อยู่ตรงนี้เลย
อุ้ยขึ้นมาอีก
ก็ดีนะประมาณ 75% ไทยอ่ะ น้ำหนัก
5.5
5.6โอ้ยเก่งอันเนี้ยเหมือนน้องเลย
อุ้ยเหมือนกันกับน้องเลยอ่ะสุดยอด
น้องเลยอ่ะ
ตัวนี้นะคะก็จะเป็นที่ตรวจปัสสาวะนั่นเองนะคะ คือทุกครั้งที่มาหาคุณหมอเนี่ย คุณหมอก็จะให้ตรวจปัสสาวะทุกครั้งนะคะ เพื่อเช็คว่าน้ำตาลของเราเป็นยังไง มีไข่ขาวออกมาไหมอะไรอย่างเงี้ย ก็คือมันจะเป็นอาการต่างๆนะของภาวะแท้งคุกคาม
ไม่แพ้ใช่ไหมคะคุณแม่
โอเคเห็นน้องแล้วครับ
ดูน้องอามิลูก
นี่ชูมือด้วยน้องอ่ะ สู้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  หนูน้องทำอะไรครับ
อามิทำอะไรอยู่ไม่รู้ อามิกำลังตื่นเลย
เห็นไหมเน้นจมูกเลย สวัสดีครับ ให้คุณปู่คุณย่าดูหัวเราะกากเลย
ไอ้พวกนี้จิ้มลิ้มมากเลยอ่ะ เห็นจมูกชัดมาก นี่ ดูปากแก้มจมูกตากำลังหลับอยู่ น่ารักอันนี้เหมือนกำลังแบบเกาๆอมมือเล่นมืออยู่ คือวันนี้มันเป็นอัลตราซาวด์ใหญ่ 22 week นะคะ ก็จะดูเรื่องของความแบบปกติของแบบร่างกายส่วนต่างๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหัวใจเส้นเลือดกระเพาะอาหารอะไรอย่างงี้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญด้วยนะคะ เห็นเป็นสี่มิติด้วย เห็นไหมเห็นน้องอามิไหมคะ
อามี
อามิใช่ไหมนี่คนนี้อามิเห็นไหม
ใช่ลูก
อามี
อามิอามิกับอะไรอามิกับอาทูเดี๋ยวเราก็จะไปแวะซื้อ iPhone แล้วก็จริงๆแล้วเดี๋ยวจะไปแวะดูรถด้วยนิดนึงเพิ่มอีกสักหนึ่งคันนะคะ ว่าแต่จะเป็นรถรุ่นอะไรนะคะ อุบไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวรอดูคอนเทนต์ต่อๆไปละกันเนาะเดี๋ยววันนี้ก็คือไปเอา iPhone ก่อนค่ะ ตั้งใจจะทำคลิปแบบ Rock Shopping มือถือที่หมดไปแสนบาทเมื่อวานนี้ใช่ป่ะ แต่ด้วยความแบบวุ่นวายมากเลยนะคะ ต้องไปทำธุระไม่ว่าจะเป็นเรื่องของซิมการ์ดถ่ายโอนข้อมูลจากเครื่องเก่าไปเครื่องใหม่ ขออนุญาตมาแกะกล่องนะคะ ในวันต่อมาเลยนะกันว่ามือถือเนี่ยที่เราได้มา 3 เครื่องเป็นเครื่องรุ่นไหนบ้างนะคะ แล้วก็เป็นของใครบ้าง ก็คงเป็นของใครไม่ได้นะคะนอกจากพ่อหนูแม่หนูแล้วก็ลูกหนูนั่นเอง แต่ว่าทุกคนคิดว่าเฮ้ยทำไมต้องซื้อมือถือให้ลูกหนูด้วยใช่ไหมมีเหตุผลค่ะเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มแกะทีละกล่องเลยแล้วกันนะคะ เริ่มจากพี่บิ๊กเบิ้มเลยนะคะ ก็เป็นนี่เลยนะคะ ตัวใหม่ล่าสุดเป็น iPhone 13 Pro Max นะคะสี Sierra Blue นะคะ ก็คือเป็นสีใหม่ของ 13 Pro ที่มาทำคลิปให้ทุกคนดูในวันนี้นะคะ หลายๆคนก็คิดว่าเฮ้ยก็เป็นเรื่องแบบปกติหรือเปล่าอะไรเงี้ยทุกคนก็ซื้อ iPhone แบบรุ่นใหม่อยู่แล้วอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ว่าที่จะมาแชร์วันนี้นะคะ คือแม่หนูอาจจะไม่เหมือนใครนิดนึงนะคะ เพราะว่าเราก็ซื้อรุ่นใหม่ด้วยนะคะ เราก็ต้องซื้อรุ่นอื่นด้วย เป็นรุ่นไหนที่เราซื้อให้ตัวเอง รุ่นไหนที่เราซื้อให้น้อง R2 เนี่ยวันนี้จะมาแชร์กัน แต่บอกเลยว่ามันเป็นวิธีที่แม่หนูมองว่าคุ้มค่ามากๆเลยนะคะสำหรับสายที่อยากจะแบบใช้จ่ายเงินให้เกิดความคุ้มค่าที่สุดแล้วก็แบบไม่ได้ซีว่าแบบเฮ้ยมันต้องเป็นรุ่นใหม่ต้องเป็นสี Sierra Blue เริ่มที่เครื่องแรกเลยนะคะ ก็บอกไปนะคะว่าเป็นโทรศัพท์ของพ่อหนูนั่นเองนะคะ ก็คือเป็นตัว 13 Pro Max ความจุ 256 กิกสี Sierra Blue นั่นเองเนาะคือจริงๆแล้วเนี่ยเชียร์ให้พ่อหนูเปลี่ยนมือถือมานานแสนนานมากแล้วนะคะเพราะว่าพ่อหนูเนี่ยเป็นคนที่ไม่ได้สนใจเทคโนโลยีเท่าไหร่เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเครื่องเก่าคือเยินมากแล้วก็คือใช้ไม่ได้แล้วคือใช้ไม่ได้ในที่นี้คือเขาเรียกว่าอะไรอะเครื่องดับแล้วเปิดไม่ติดแม่หนูก็เลยแบบบอกว่าเฮ้ยนั้นแบบพ่อควรจะเปลี่ยนมือถือไหมอะไรอย่างเงี้ย13 Pro เพิ่งออกมาใหม่เปลี่ยนทั้งทีก็คือก็ Pro Max ไปเลยอยู่ที่เราจะใช้ความจุความจำเท่าไหร่128กิกคือเครื่องหายากมากนะคะทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วก็ถ้าเครื่องที่ความจุใหญ่ๆเนี่ยก็จะหาง่ายมากกว่าแม่หนูเนี่ยก็ซื้อเป็นตัว Pro เช่นเดียวกันนะคะทุกคนแต่ว่าตัวนี้จะเป็น iPhone 12 Pro ไม่ใช่รุ่นใหม่นะคะทุกคนต้องบอกก่อนนะคะว่าตัวนี้ไม่ใช่รุ่นใหม่เป็นรุ่นตัวปีที่แล้วก็คือเป็นตัว 12 Pro แต่ว่าทำไมแม่หนูซื้อ 12 Pro ทำไมไม่ซื้อแบบ 13 Pro หรือ 13 Pro Max ไปเลย จริงๆเราไม่ได้ตั้งใจจะเปลี่ยน เพราะว่ามือถือเครื่องเก่าก็เป็น iPhone XS Max นะคะที่เพิ่งซื้อมาประมาณแบบ 3-4 ปีที่แล้ว ซึ่งราคาเนี่ยก็คือ 45,000เกือบ 50,000นะตอนนั้น เรามองถึงความคุ้มค่าแล้วเนี่ยราคามันกลับถูกลงมาเนี่ยคือประมาณแบบหลักหมื่นบาท และอย่างหนึ่งตัว 12 Pro เนี่ยนะคะ ขนาดของหน้าจอแม่หนูไม่ได้รู้สึกว่ามันเล็กกว่า XS Max มันเหมือนเป็นการแบบแค่เปลี่ยนเครื่องเฉยๆ อัปเกรดกล้องแล้วก็วิดีโอ ด้วยความที่เราเป็นคนไม่ค่อยรักษาของ เราก็เลยรู้สึกว่าเออแล้วเราใช้รุ่นที่มันแบบไม่ต้องแพงมาก ไม่ได้พูดแช่งนะ ทุกคนก็คืออยากจะรักษาของแหละ แต่ก็คือถ้ามันแบบมันพังอีกแล้ว มันตกมันแตกมันอุบัติเหตุอะไรอย่างเงี้ยเลนแตกเราจะได้ไม่รู้สึกแบบเสียใจหรือเสียดายมากนะคะ นั่นก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมถึงเลือก 12 Pro แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วเนี่ยราคา 12 Pro เนี่ยมันราคาเท่ากับ iPhone 13 เลย แต่แม่หนูก็เลือกที่จะเอา 12 Pro iPhone 13 เนี่ยมันมีแค่ 2 เลนส์นะคะ ในขณะที่ iPhone 12 Pro เนี่ยมันมี 3 เลนส์แล้วอะไรอย่างเงี้ย ทางพี่ๆแบบที่ศูนย์ Apple เขาก็เลยแนะนำมาว่าแนะนำเชียร์เป็น 12 Pro เลยแล้วกัน เพราะว่าด้วยฟังก์ชันการใช้งานแล้วของ 12 Pro เนี่ยมันไม่ได้แตกต่างเท่าไหร่นักนะคะกับ 13 Pro ฟังก์ชันวิดีโอภาพเนี่ยก็คือดีกว่า 13 แน่นอน เพราะฉะนั้นถ้าจะเอา iPhone 13 รุ่นใหม่ล่าสุดเนี่ยเขาก็เชียร์ว่าเอา 12 Pro ดีกว่า ถ้าเราอยากเปลี่ยนเราก็อยากเปลี่ยนแบบอีกปี 2 ปีอะไรอย่างเงี้ยเป็นรุ่นใหม่กว่าพ่อหนูไปเลย เพราะเราไม่ใช่เป็นคนที่แบบสายเทคโนโลยี มันไม่ได้จำเป็นนะคะ มือถือก็มีไว้ใช้ใช้คุยงานใช้ถ่ายรูปใช้ถ่ายภาพวิดีโออะไรอย่างเงี้ยไม่ได้จำเป็นต้องแบบว่าโหต้องก้าวทันเทคโนโลยีมากขนาดนั้น ที่สำคัญคือราคามันถูกกว่าแบบเป็นหมื่นบาทเลยนะคะ อันนี้คือสำคัญที่สุด ต่อมานะคะเขาจะเป็นน่ารักมากนะคะ เป็น iPhone นะคะ 12 เช่นเดียวกันค่ะ แต่ว่าเป็น iPhone 12 mini คือได้มาคือแบบถูกมาก ถูกแบบไม่ซื้อไม่ได้ซื้อมาเพราะว่าซื้อให้น้องอาทัวไว้ดูการ์ตูนเลยอะปกะว่าไม่ให้มาจับมือถือพ่อแม่อีกแล้ว ตอนเปิดตัวนี่คือราคาแบบ 25,000นะคะทุกคนสำหรับ iPhone 12 mini พอแบบมี iPhone 13 mini ออกมา คือตัวเนี้ยเราแม่หนูได้มาราคา 9,200 บาทเท่านั้นอะไรเงี้ยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะที่ราคาถูกขนาดเนี้ยเพราะว่าเราก็ซื้อติดโปรด้วยนะคะ ก็คือมีสัญญาค่ายโทรศัพท์ประมาณ 1 ปีก็คือ 12 เดือนนะคะ เดือนละประมาณ 699 บาท ก็ถือว่าเป็นการใช้เน็ตฟรีอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คือเป็นการที่เดือนนึงเราก็จ่ายค่าโทรศัพท์ประมาณนี้อยู่แล้วนะคะน้องเอาถูกไปข้างนอกเขาก็มีการ์ตูนดูอะไรเงี้ยเวลาไปทานอาหารไปทานข้าว เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราก็เลยได้มานะคะทั้งหมด 3 เครื่อง 3 generation 2 generation แต่ 3 รุ่น iPhone 13 Pro Max Sierra Blue นะคะแล้วก็เป็น iPhone 12 Pro นะคะแล้วก็ iPhone 12 mini Size นะคะเทียบให้ดูอย่างนี้เลยแล้วกันเรียงลงมาอย่างนี้เลยนี่ 13 Pro Max ค่อนข้างใหญ่แบบสะใจมากๆ 12 Pro ก็ถือว่าใหญ่ในระดับหนึ่งแล้วนะคะ แต่ว่าสำหรับใครนะคะที่ไม่ชอบใหญ่ๆ ไม่ชอบหนักๆนะคะ ก็แนะนำเลยว่าเป็น iPhone 12 mini ซึ่งตัวนี้นะคะ เวลาเด็กๆถืออะไรเงี้ยมันค่อนข้างถนัดมือนะคะ เพราะว่ามือน้องก็คือเล็กๆ ในเรื่องของการใช้งานนะคะ ไม่ได้รู้สึกว่า iPhone 13 Pro Max กับ 12 Pro ต่างกันเท่าไหร่นะ ความลื่นปืนนะคะ มันเหมือนกันมาก แล้วก็คือแค่ต่างกันที่ความจุแบตเตอรี่นะคะ ก็คือ 13 Pro Max เขาก็จะอึดมากกว่า 12 Pro ในส่วนของ 12 mini แล้วเนี่ย มันก็คือลื่นปืดลื่นปรืดเหมือนกันนะคะ คือมันก็คือเหมือน iPhone อะระบบทัชค่อนข้างที่จะเสถียรมาก น้ำหนักเบา แต่ในเรื่องของภาพวิดีโอแล้วนะคะ หรือว่าในเรื่องของแบตเตอรี่แล้วเนี่ย ก็อาจจะสู้ไม่เท่านะคะ ในรุ่นแบบ top ขึ้นไป จะเป็นภาพนะคะวิดีโอของ 12 mini นะคะ คือไฟล์ภาพเนี่ยถามว่าสวยไหมสวยนะคะทุกคน แต่ว่ามันเป็นความสวยที่มันไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่อ่ะ มันจะได้ไม่เห็นความมันไม่เห็นแบบ pigment แบบสีของแบบ makeup แต่ถามว่าโอเคไหมใช้ได้ไหมแม่หนูก็มองว่าใช้ได้ แต่ถ้าถามของเรื่องราคาแล้วเนี่ยก็บอกเลยว่าคือมันคุ้มเกินคุ้มมาด้วยแบบไฟล์ภาพนะคะวิดีโอที่ได้อ่ะคือขนาดนี้และในราคาแบบ 9,000 อะไรเงี้ยแม่หนูก็เชียร์ว่าน่าสนใจจริงๆค่ะ แต่ว่าอาจจะหาเครื่องยากนิดนึงนะ เพราะว่าคนกว่าซื้อแบบเยอะมาก เพราะว่าราคาคือดีงามมากอ่ะ เดี๋ยวถ่ายรูปให้ดู เทียบกันเลยนะคะ ถ่ายรูปแบบ 3 รุ่น เป็นภาพนิ่ง ตัวนี้จะเป็น 12 Pro นะคะทุกคน แล้วก็รุ่นสุดท้ายนะคะ ให้ทุกคนเทียบกันเลยนะคะ
ที่ชอบมากเลยนะคะสำหรับ 13 Pro Max เลยนะคะทุกคนคือภาพวิดีโอเขาดีงามมากเลยอะตอนที่เดินตามถ่ายน้อง R2 เนี่ยเป็นการเดินตามถ่ายนะคะ วิ่งถ่ายที่ไม่ได้ใส่ gimbal ไม่ได้ใส่ไม้กันสั่นใดๆนะคะ เป็นกันสั่นนะคะที่แถมมาจากเครื่องที่มาพร้อมกับตัวเครื่อง 13 Pro Max อยู่แล้วดูดิภาพเนี่ยแบบคือนิ่งมากเนี่ยคือนี่คือเดินตามวิ่งตามเด็กนะ ภาพคือนิ่งมากจริงๆเนี่ยเห็นไหม
ยิ่งถ้าใครไม่ได้เป็นสายแบบยูทูบเบอร์วิดีโอ TikToker หรือแบบเป็นสายแบบอินฟลูเอนเซอร์อะไรเงี้ยคิดว่ามองว่า 13 Pro Max ก็เกินความจำเป็น แต่ว่าแล้วแต่นะคะ ถ้าใครชอบเทคโนโลยีอะไรเงี้ยแต่ในเรื่องของความคุ้มค่าราคานะคะ แล้วก็คุณภาพแล้วเนี่ย 12 Pro ก็คือกินขาดเลยคือไม่ด้อยกว่าเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญราคาก็คือถูกกว่าแบบเป็นหมื่นบาท ซึ่งเขานะคะก็มีกล้อง 3 ตัวเนี่ยเหมือนกันเลยนะคะทุกคนแต่ว่าอาจจะมีฟังก์ชันที่ไม่เหมือนกันตรงนึงก็คือเป็น Cinematography นะคะ ถ้าจำไม่ผิดก็จะเป็นโหมดแบบว่าถ่ายแบบภาพยนตร์ซึ่ง 13 Pro Max เขาจะมีแต่ว่า 12 Pro เนี่ยเขาก็จะไม่มีนั่นเองค่ะ ในส่วนสำหรับคนที่ใช้ iPhone 10 มานะคะ หรือว่าเป็น XS Max อะไรเงี้ยเหมือนแม่หนูเนี่ยควรที่จะเปลี่ยนไหมตามตรงเลยนะคะทุกคนไม่ได้รู้สึกว่า <laughs> คือถ้ามือถือแบบ XS Max อะยังดีอยู่แล้วอะรู้สึกว่ายังไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้ ถ้าคนที่ใช้รุ่นที่มันต่ำกว่า 10 เช่น iPhone 9 แนะนำนะคะ ก็ให้เปลี่ยนไปเป็น 13 Pro Max ไปเลย เพราะว่าถ้ารุ่นล่าสุดยังใช้เป็น iPhone 9 แสดงว่าเป็นคนที่ใช้ของนานแล้วก็รักษา แล้วก็เป็นคนไม่ได้เปลี่ยนบ่อย เพราะฉะนั้นก็คิดว่าเปลี่ยนไปเลยนะคะ เป็น 13 Pro Max นั่นเองค่ะ ไม่ต้องมาซื้อ 12 Pro เนาะ เพราะว่าก็ซื้อรุ่นใหม่ล่าสุดไปเลยนะคะ แล้วก็ใช้ยาวๆเพื่อไปเปลี่ยนอีก 4-5 ปีในวันข้างหน้าค่ะ และกลับมาที่ iPhone 12 mini ของน้อง R2 นะคะ ว่าทำไมถึงต้องซื้อแล้วแบบเฮ้ยมันแบบสปอยลูกไหมแบบคุ้มค่าไหม สำหรับแม่หนูเองนะคะ จากประสบการณ์ส่วนตัวของเราแล้ว เรารู้สึกว่าคุ้มค่ามากๆเลยนะคะ เพราะว่าเด็กเนี่ยเราเดาใจเขาไม่ถูกนะคะ แล้วก็จากประสบการณ์แล้วนะคะ มือถือน้องชอบทำตก หรือน้องแบบเราต้องเปิดการ์ตูนให้ลูกดูตลอดเวลาหรือบางทีเขาชอบขอไปกดกดเล่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วเวลาเครื่องมันมีปัญหานะคะ ทุกคนมันซ่อมเนี่ยคือเลนส์เนี่ยก็คือประมาณแบบ 5-6 พันนะคะ จอแตกอีกเป็นหมื่นอะไรอย่างเงี้ยเราเลยรู้สึกว่าเราซื้อโทรศัพท์แค่ 9,000 กว่าบาทเนี่ยแล้วมันตัดปัญหาทุกอย่างไม่ให้น้องมาจับมือถือของเรา ไม่ต้องมาจับไอ้เครื่องที่มันเกือบ 50,000 ไม่ต้องมาจับไอ้เครื่องที่มันแบบราคาสับ3-4 หมื่นอะไรอย่างเงี้ยให้น้องจับเครื่องนี้ไปเลยยาวๆแบบแม่หนูมองว่าตรงเนี้ยมันคุ้มมากกว่า และในอนาคตเนี่ยเผื่อไปโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยก็คิดว่าเครื่องนี้ก็เป็นเครื่องเอาไว้แบบคอยแบบติดตามน้องไปเลยละกันโอเคนะคะทุกคนสำหรับวันนี้ก็เคยบอกก่อนว่าแม่หนูก็ไม่ใช่กูรูอะไรมากเป็นการรีวิวมือถือ iPhone จากการที่แบบว่าใช้จริงๆ ในแง่ของแบบแม่บ้านนะคะทำงานบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่ใช่แบบสายเทคโนโลยีอะไรมาก ก็มารีวิวในมุมมองของคนที่เป็น user ที่ใช้จริงๆ ว่ามีความคิดเห็นยังไงนะคะกับ iPhone 12 นะคะแล้วก็ iPhone 13 คลิปนี้นะคะ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แม่หนูปากแดงด้วยนะคะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย